ปฏิบัติการจับปลาดุกครับพี่น้องครับ เช้านี้ปลาดุกมันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่นะครับ นะฮะ จ่าชายกำลังจะจ้องจับปลาดุกนะครับ มันผสมพันธุ์กันอยู่นะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะปลาดุกตัวผู้ตัวเมียมันผสมพันธุ์กันอยู่นะครับเห็นไหม เราจะมาเอามาผสมพันธุ์กันต่างหากครับ โดยการฉีดน้ำยาเร่ง เสียสาวให้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ กระตุ้นให้มันออกไข่ออกลูกนะครับ ตอนนี้จ่าชายกำลังจ้องมองอยู่นะครับ ลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับพี่น้อง จะจับได้ไหมครับเหมือนครั้งที่แล้วไหมครับ นะครับ หมอบแล้วครับหมอบแล้วค่อยๆลงนั้นแล้วครับลุ้นแล้วลุ้นแล้วตักชวบ ตักได้ไหมได้ไหมได้ไหมครับได้ไหมครับได้แล้วดึงตัวตัวเมีย โอเคนะครับพี่น้อง ทีนี้เราก็จะเอามาทำ ฉีดน้ำยาเร่งปฏิกิริยาให้มันครับ ให้มันเสียสาวนะครับ แล้วตัวผู้เราก็เร่งความกระตุ้น ให้มันเสียหนุ่มนะฮะเพื่อมันออกไข่นะครับ ครั้งที่แล้ว เกิดการผิดพลาดนิดหนึ่งครับไม่ได้ เนื่องจากว่า บ่อมันหลุดทอดบ่อมันหลุดเลยทำให้ปลา ออกหมดเลยครับ นี่ตัวที่สองครับ คือลูกปลามันหลุดนะครับเราทำมาปล่อยใหม่แล้วให้มันผสมพันธุ์กันใหม่แล้วก็มาจับแบบนี้ใหม่นะครับ ตัวที่จับได้เมื่อกี้เป็นตัวเมียนี่ตัวผู้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะถ่ายทำการผสมอะไรต่างๆครับผสมปลา ทำยังไงนะครับเพื่อเป็นการศึกษา ให้ ความรู้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับสวัสดีครับ